สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ก็มาอัปเดตกันนะครับ หลังจากเมื่อเช้าแอดก็ทำการเคลียร์พื้นที่ข้างบ้านนะครับ เอฟ ซี ก็เตรียมไว้นะครับนะ เดี๋ยวเผื่อเพื่อนบ้านเราอยากจะเทพื้นนะครับ <laughs> ผมก็เลยเคลียร์นะครับ เคลียร์พื้นที่รอนะครับนะพ่อเปาแม่ออฟนะ เผื่อเพื่อนอยากเทพื้นนะครับแอดก็เลยเคลียร์ เหล็กนะครับ ที่เอาไว้ ทำบ้านแอดนะครับ ก็เหล็กส่วนที่เหลือเนี่ยก็คือ จะทำห้องน้ำนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ มีส่วนหนึ่งก็ จะ ทำตัด เพื่อเสริมตัวโครงสร้างของบ้านนะครับ จะสังเกตว่าฝั่งนี้จะมีสี่เสานะ เอฟ ซี สี่เสา เสารับน้ำหนัก ของตัวบ้านเพื่อไม่ให้แอ่น มีสี่เสา แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือเรายังไม่ได้เสริมนะครับ ก็จะใช้เหล็ก นะครับ ตัวที่ยังไม่ได้ตัดนะครับ ก็จะเอามาเสริมฝั่งนี้ จะสังเกตว่าฝั่งนี้มีแค่เสาแค่สองต้น เพราะว่าเรายังไม่ได้เสริมเข้าไปตรงนี้นะครับ ยังไม่เสริม แล้วก็จุดนี้ นะครับ อันนี้ต้องเพิ่มเสาเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้ตัวบ้านแอ่น อันนี้ก็เดี๋ยวค่อยทำเพิ่มนะครับ ก็เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ช่วงที่มาต่อเติมบ้านแอดก็จะได้จอด รถได้นะครับ ถ้ายังไม่เทพื้นก็แอดก็เอารถ มาจอด นะครับ เพราะว่าข้างบ้านเราตอนนี้ก็ เป็น พื้นที่บ้านยูทูบเบอร์แล้วนะครับ ก็ส่วนใหญ่ บ้านที่มีรถนะครับ ก็ อาศัยข้างบ้านนะครับ เป็นที่จอดรถนะครับ ถ้า ในอนาคตนะครับ เราอาจจะขยับไปนู่นนะครับนะ ขยับไปมุมนู้น จอด ยาวไปนู่นนะครับ ตอนคืนนะครับ แล้วก็มี ไฟฟ้าส่องสว่างหน้าบ้านนะครับนะ วันนี้ก็ ให้พี่ช่างไฟนะครับ เพื่อนมา ต่อไฟให้เพื่อที่จะได้ใช้ นะครับ ในการทำบ้านต่อนะ เอฟ ซี ก็ให้พี่ช่างไฟมาทำสายไฟให้ชั่วคราวนะครับ ก็คือเพราะว่าหลักๆก็คือเราจะจำไฟมาจากบ้านพิชิตนะครับ ทุกครั้งที่ทำบ้านนะครับ ก็เกรงใจเพื่อนนะครับ ก็เราก็ ซื้ออุปกรณ์มารอแล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเรามีไฟของเราเองเราก็เวลาเราจ่ายเราก็จ่ายตามมิเตอร์ของเรานะครับ ก็เลยเป็นงานเร่งด่วนที่ เอาก่อนนะครับนะเอามาก่อน ก็ติด นะครับ พอดีตอนแรกว่าจะติดที่เสาไม้นะครับ พี่ช่างไฟเพื่อนบอกว่าไอ้เพื่อนจะทำแบบเป็นอาคารพาณิชย์ให้นะครับ ก็เลยทำแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ทำเป็นแบบตัวอาคารพาณิชย์นะครับ ก็ถ้าเพื่อนบ้านเพื่อนมาอยู่ก็ค่อยจำอีกรอบนึงนะครับนะ พอดีพี่เพื่อน ดึงมา ตามตัวนี้นะครับดึงตามตัวเขาเรียกอะไรนะแหลกเนาะ พอดีแหลกมีแค่สองตัวนะครับก็ ยึดเป็นแบบนี้นะครับ สายไฟยังเหลือนะครับนะเผื่อคุณย่านะ อาชินะครับจะจ้ำไฟต่อนะครับเพราะว่าสายเนี่ยที่จริงซื้อมาเผื่อนะครับซื้อมาเผื่อ คุณย่านะครับแต่ว่าตัวแหลกเราไม่มีนะครับก็สามารถที่จะมาเอาสายตัวนี้นะครับจ้ำมานี่ได้นะครับ เดี๋ยวให้คุณย่ากับ พี่เบนซ์เพิ่นมาอยู่ก่อนแล้วค่อยมาเอาสายไปจ้ำเพิ่มเอานะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับอัปเดต แอดก็จะได้ใช้ไฟ ทำบ้านนะครับเดี๋ยว น่าจะวันสองวันนี้นะครับหลังจากที่มีไฟก็เดี๋ยวจะชวนพี่ๆยูทูบเบอร์เรามาช่วยกันทำบ้านแอดนะครับในส่วนที่เหลือนะครับ ก็จะเป็น ผนังด้านใน นะครับ ผนังด้านในนะครับ ตัวยิงติดผนังนะครับส่วนฝ้านี่ อาจจะต้องได้หาช่างมาทำนะเพราะว่าเราทำไม่เป็นนะ ทำฝ้าเพดานเราทำไม่เป็นนะฮะผนังนี้น่าจะพอช่วยกันได้อยู่นะครับ อุปกรณ์ข้างในเราซื้อมานะครับก็ ยังอยู่ยังอยู่ดีนะครับยังอยู่ดี ตัวนี้ก็จะเป็น ผนังที่ เราจะทำการติดตั้งนะครับ ในวันสองวันนี้นะครับ ก็คอน sumer แล้วก็ปลั๊กไฟแค่เอาไว้เสียบชั่วคราวก่อน เอฟ ซี เพราะว่า จะได้ใช้ไฟได้ง่ายนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับใครอยากให้ บ้านแอดอดิศรเสร็จนะครับก็ฝากชมคลิปให้ด้วยแล้วกันนะครับชมคลิปย้อนหลังให้นะครับ จะได้ทำให้เสร็จนะครับเพราะว่าการทำบ้านก็ใช้งบประมาณเยอะนะ เอฟ ซี นะครับ ทำบ้าน ของบ้านพี่เสือก็ยังเหลือนะครับ บ้านพี่เสือก็เหลือ เบรกเกอร์ เอ่อเขาเรียกอะไรหม้อหม้อแปลงนะหม้อแอมเนาะพี่เสือยังไม่ได้ซื้อมาเนาะ ครับถ้ามีหม้อแอมก็จ้ำไฟจากที่สายที่แอดซื้อมาได้เลยนะครับสาย สองจุดห้า สาย ยี่สิบห้า เนาะ ก็แค่ ต่อลงมาใส่แหลกแล้วก็หม้อแอมแล้วก็เข้าบ้านได้เลยนะครับอันนี้บอกพี่เสือแล้วนะครับไม่รู้ว่าซื้อมาหรือยังเนาะ ของพี่เสือไม่รู้ซื้อซื้อมิเตอร์มาหรือยังนะครับถ้าซื้อมาก็ ให้ช่างเพิ่นติดให้ได้เลยนะครับเพราะว่าช่างเพิ่นว่างอยู่นะครับวันนี้ นะครับ ก็หลักๆจากบ้านพี่ชัยนะครับ มา บ้านพี่เสือนะครับ ระยะแล้วก็มาบ้านอดิศรนะครับ ก็น่าจะประมาณยี่สิบเมตรหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจนะ ไม่มีตลับเมตรนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เอฟ ซี ถ้ามีงบ ติดตั้งแอร์ในอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ตอนนี้เอาคร่าวๆไปก่อนนะครับ เอาแค่ ต้องเตรียมพร้อมหน้าฝนนะครับ อีกไม่กี่เดือนนะครับ เดือนนี้เมษาพฤษภา มิถุนายนนะครับ ก็ ฝนก็จะมาแล้ว ปกติก็จะมาเดือนเมษานี่แหละครับ สงกรานต์นี่ครับ ตกทุกปีนะครับ เดือนเมษานี่ช่วงสงกรานต์นี่ฝนตก ทุก เห็นเห็นมาสองสามปีแล้วนะ ฝนตกนะครับ ร้อนมากๆก็ฝนจะตกนะครับ อันนี้พี่ช่างเพื่อนก็ติดไฟให้ผมนะ ต้องบอกว่าอันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดทั่วนะครับ เอฟ ซี เอาแค่ชั่วคราวนะ เอาแค่ใช้ไฟได้นะครับ ของบ้าน คุณย่าอาชิแม่พีแล้วก็พี่เบนซ์นะครับ ก็ หลักๆก็ตอนนี้ลุงหว่างมาพักแล้วเนาะ ลุงหว่างมาพักอาศัยนะครับ ก็ยังไม่เสร็จดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เพื่อนก็ได้เป็นที่พักผ่อนนะครับเนาะ ก็ข้างหลังบ้านนะครับ เห็นข้างหลังบ้านยังยังไม่เสร็จเนาะ แต่ว่าก็เข้าอยู่ได้นะ เข้าอยู่ได้ ข้างหลังบ้านเพื่อนก็ยังไม่ได้เสร็จดีเหมือนกันนะครับ ข้างหลังยังไม่ได้ติด นะครับ หลังบ้านแอดก็ ห้องน้ำครับ ยังไม่มี ยังไม่มีห้องน้ำใช้กัน ขอไฟมาก่อนแล้วกันนะฮะ มีไฟแล้วก็สบายนะครับ ค่อยทำไปเรื่อยๆนะครับ อีกโครงการหนึ่งว่าจะหามาติดเพิ่มนะครับ เล่าให้กับพี่ๆ เอฟ ซี ฟังนะครับ ก็ว่าจะหาโซลาร์เซลล์มาเพิ่มนะครับ โซลาร์เซลล์จะช่วยให้เราประหยัดค่าไฟได้นะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตัวที่ผมเอามาห้อยไว้นี่มันแผงธรรมดานะครับ มันแค่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ก็ความสว่างก็ น้อยครับ นะครับ ก็ต้องใช้ประมาณ สองร้อย วัตต์นะครับ ถึงจะอยู่นะครับ ถ้าได้แผงโซลาร์เซลล์สองร้อย วัตต์มาหรือว่า หนึ่งร้อย วัตต์ก็ได้นะครับ ก็ติดสี่มุม ตอนคืนมาก็จะสว่างนะครับ โดยเฉพาะหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านก็จะสว่าง เรา มีธุระหรือว่าเข้าบ้าน ช้าไฟโซลาร์เซลล์ก็จะออกนะครับ ก็ อัปเดตคร่าวๆนะครับ บ้านอดิศรกับนุกกี้นะครับ เอฟ ซี นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจฝาก ที พี Coffee ที พี Coco แล้วก็เสื้อปู่ปาริจิตนาคราชด้วย ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือสั่งในนามช่อง แอดอดิศรแฟมิลี่นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ อัปเดตนะฮะ จะมีไฟแล้วพี่น้องนะครับ